สวัสดีค่ะ มาเด้อ มากินของหวาน แตงไทยนะคะ ของหวานแตงไทยน่าอร่อยมากเลย ของหวานน่าอร่อยมากเลยเนี่ย เด้อ อร่อยอร่อยนะคะ แตงไทย หวานเย็นนะ ใส่น้ำแข็งด้วย น้ำแข็งปั่นนะ เอามาโรย
อ้าวอันนี้มันแข็งเหรอ
ๆยังไม่ได้ใส่
เดี๋ยว
เวลาเราจะกินเราก็ใส่ให้มัน อืม ให้มันอร่อยเนาะ
กินโค้ก
นี่แมลงวันเดี๋ยวก่อน
กินโค้ก
เดี๋ยวก่อน เอานั้นเข้ามาใกล้ๆดิ
เอาขึ้นมาใกล้ๆเหรอ
เอามาเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ย่าเอาคลิปก่อน เออ เออ เออเด็กๆเขาจะทำให้
อ้าวใครวะ
มองบดมานี่ลูก มันจะได้เข้ากล้อง น้องพลอยเข้ามานี่ น้องพลอยมาทางนี้ มันจะเข้ากล้องเด็ก
กินเย็น
เอาอันนี้ไปด้วย
เออ เออ นี่ อร่อย อร่อยนะคะ มีเค้กด้วย นี่เค้กวันเกิดของแม่ย่าเขาทำให้ เด็กๆทำให้ เขาเก่งมากเลยเด็กๆ นี่แม่ย่าก็เลี้ยงของหวานเขา แล้วก็เลี้ยงน้ำโค้กเขา เลี้ยงขนมเขา เลี้ยงโออิชิเขาวันนี้ แม่ย่าเกิดวันนี้วันที่เจ็ด อ้าว เร็ว ร้องเพลงดิ
แป๊บนึงแป๊บนึงไม่อยากปิดไฟก่อนไม่อยากปิดไฟก่อน
ปิดเลย
พี่พลอยไปปิดพี่พลอยไปปิด
ไม่ไม่ไม่
อย่าไปฝั่งโน้นนะลูก อยู่อยู่ตรงข้างหลัง อยู่ทางนี้
Happy birthday to you.
เอา ร้องเลย ร้องเลย เอา
Happy birthday.
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เร็วๆ มันจะสามนาทีแล้วนะ
ไม่อยากไม่อยากปล่อยคลิปก่อน
เดี๋ยวเออ แม่ย่าปล่อยคลิปก่อนลูก อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ให้ไม่ยากปล่อยคลิปก่อนให้ไปว่าให้ Happy birthday ให้ Happy birthday ในความเป็นจริงอ่ะ
อืม
เราควรมีไอ้เนี่ยใช่ไหมต่อต่อกันไปแล้วเราก็เอาครีมมาทาทาทาจากนั้นอ่ะ เราก็ปักเทียนลงไปจบเพื่อ
ก็ไม่มีเทียนไงเนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่อยากปิดไฟเลย
เราก็ได้แค่นี้แหละ
ไม่อยากปิดไฟ
ฮะ
ปิดไปเลย
อย่าเพิ่งปิด
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวแม่ย่าถ่ายคลิปก่อนลูกมันมืด
เอาเลย
เดี๋ยวแม่ย่าถ่ายคลิปแป๊บนึง
แม่คิดได้ยังอ่ะ
อืม
เจ๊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 บีเจ๊เจ๊
เขามีโค้ก มีของหวานหวานเย็นเลี้ยงเด็กๆ วันนี้เรามีของเลี้ยงเด็กๆ เออ
ไปเถอะ
วันเกิดของแม่ย่า แม่ย่าเลี้ยงของหวานเด็กๆ เลี้ยงขนม เลี้ยงโออิชิ อืม
คนเปิดไฟไป
อืม
ไม่
มีน้ำโคกพร้อม มีขนมพร้อม พี่น้องเอ๋ย คนจัดให้ ซุ่มเด็ก โอ้ย จักสิมาตอบอีหยังดอกเว้ย แตงไทยอร่อยอร่อยนะคะ
แตงอ่ะอันนั้นแตงไทยเหรอ
แตงไทยดิ
อ๋อ กี่นาทีแล้วว่ะ
อืม
ไม่เอาปิดคลิปเลยปิดคลิปเลย
ยังไม่ถึงสามนาทีลูก เดี๋ยวก็รอก่อนแป๊บนึง
เนี่ย
ใกล้จะถึงแล้ว สามนาทีแล้วปิดคลิป แต่เราจะทำอะไรเราก็ทำนะทีนี้ เออ อย่าเพิ่งไปทางโน้นนะลูก น้องโบ๊ทมาทางนี้ลูก มันจะได้แล้ว
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าวันด้วยนะคะ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบา
บาย
ย